ขันคันมันได้ละ เนื้อมันสิสะมัดเฮาเดียวเลยทุกคนเลยคันมัน มีได้ละถือว่า มันสิเน่ามันมีพอเกลือบ่เลยพอเปียงโน
ไอ้ห่อเยอะเธอบอก
นะห่อธรรมดาแล
อืม
มาเฮ็ดห่อมันทุกคนในบัดนี้
อืมอืม
อืม ห่อแล้วก็ต้องยายยายาย พูดเบอร์มะยมเซอ เซอร์อะไรสามสี่ใบก็พอแล้วเบอร์มะยม
โอ้โตะก็เยอะเลย
เดี๋ยวต่อเยอะ
สีน้อยนะ
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเลยครับสบายดีตอนแรกๆมันนี่กะ หลังจากลงมาตะป่าแล้วก็ได้อยู่เฮิร์นทุกคนเลยเพราะว่าฝนตก ไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายก็เฮอก็จะเพ่นไปมื้อนี้นะเฮาก็ได้อยู่เฮิร์น แล้วก็สิมาเฮ็ดส้มหมูก็ทุกคนเลย นึ่งข้าวนึ่งน้ำทาเขาจะเพ่นมาแต่หน้าตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สามโมงกว่าๆแล้วทุกคนเลย เฮาสิได้เฮ็ดส้มหมูก่อน ส้มหมูป่ามาแต่ป่านะทุกคนเลยได้โอ้ตัวบางใหญ่หนึ่งแปดสิบโล ความหนักมันก็นะปันเดียวก็โอ้ได้ หลายเติบได้ประมาณผู้หกเจ็ดโลพู้นแหละ อืมเฮาก็สิได้มาเฮ็ด ส้ม ส้มหมูป่าโอ้คักเลยทุกคนเลย ไปไปเบิ่ง สิเฮ็ดในใดเอาไปเลยเอาเฮาสิเอาเบอร์ตองมาห่อมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็ฝนตกเลยทุกคนเลย เฮามาแต่ป่าเมื่อวานนี่ก็ป้าซ้ำนี่ละเวลาซ้ำนี่ละฝนตกเดี๋ยวบังแห้งมื้อนี้ก็นะพุ่นนะ มืดครึมครึมมาเลยคือสิตกแห้งแล้วตามเบิ่งกะ เออมีลมออยมานำโอ้ตกแบบมีหนาวนะฝนตกนะ ฮะเฮาก็มาเฮ็ดส้มหมูก่อน นี่ก็ดังไฟหนึ่งเข้า แล้วก็จะเพ่นไปเลี้ยงควายมื้อนี้ก็ เฮาก็ได้อยู่เฮินพักผ่อนแน่มาแต่ป่าเมยป้าตกปั๊มขี้ตม ขนาดเลยทุกคนเลย เด้มาแล้วก็ สีนมันชิ้นสันมันอันนี้นะ ชิ้นสันแล้วก็ขามัน เฮาสิมาพักเห็ดส้ม
มันมีรสมันแซ่บ
พักเห็ดส้มมาซื้อกระทอกกระเทียมมา เบอร์ตองก็เอามาได้ทุกคนเลย เบอร์ตองใหม่ๆเลย เห็ดส้มแล้วก็ยายเอ้ยยายน้องกินเมื่อวานนี้ก็มาแล้วก็ปยายเอ้ยยายน้องยายไม่เท่าแล้วก็เพื่อนกับพ่อแม่ยายปันเดียวกินทุกคนเลย บ่ได้คำได้ขายเนาะมาแล้วก็ จงไว้กิน โดนๆนี่ได้กินเทื่อนึงหมูป่านะ ตอนนี้ก็แสน้ำทุกคนนะ เพราะว่าเสื้อซองแข็งมันสีแข็งนะ เออมันเปื่อยมามาพักตัวใหญ่นี่หนังมันโอ้หนาขนาดเลยเห็นบ่ ซีนมันก็คักได้สมัดคักขนาดเลย ตัวนี้ซีนสันมัน แข็งอยู่นี่ อืม มันแข็งอยู่นะ ใบตองก็ล่นใช่ไหมทุกคนนะถ้าบิล่นแล้วมันเสียน แตะตองนะป้าพลก็ตกแห้งแล้วได้มันนี้นะ ป้าเขาจะเพ่นนอนหน้าผู้เจอคือจะได้ป่าตรงทุกคนเลย เออช่วงนี้ป่าลงเมื่อคืนนี่เขาเจ้าได้หลายหลายแถวบ้านเขานะ เฮาไม่ได้ไปมาแต่ป่าเมยละ เลยไม่ได้ไป อืมฝนตกแห้งจะได้ละป่าตรง ขณะนั้นมื้ออื่นเฮาสิไปนำ ไม่ชมก่อนทุกคนเลย สีสันมันก็คักเลย
นี่เราก็ซื้อ
ปอตัวลายเติบทุกคนเลยพูดอะ
อืม
ได้หลายห่อเติบเขาสิซอยหนังมันเฮาบัดนี้
โต๊ะลาจากจากอยู่จาก
ซอยบางๆหนังมันกะ
อืม ขายเหี่ยวบ่ อืม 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 อืมวันอีตาจะแย่งอะไรโลนี่ นี่น้อยนึงเลย
นี่ซอยหนังมากันแล้วแหละไปเอาใบมะยมก่อนทุกคนเลย ใบมะยมมาเซอร์
เออ
ใบมะยมก็เอาอยู่ห้องน้ำนี่ทุกคนเลย นี่หลังห้องน้ำนี่แหละ อืม สำนี้ก็คือละพอแล้ว
มาทำไม่ได้
อืมเฮาเมมาเฮ็ดบัดนี้ปรุงทุกคนเลย
สูงขีดเลย
เอาเกลือปึงโน่แล้วก็กระเทียม เอาข้าวซุกนำได้เห็นเขาเฮ็ดนะแม่นบ่
เออ ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
ข้าวซุกนั่นได้
เออ
หมูป่าเนาะมันแซ่บอยู่แล้ว นะกระเทียมเสื้อหลายๆรสคือมันหอม มาจักโต๊ะนำทุกคนเลย จักโต๊ะมัด
โอ้อืม
โอ้อากาศกันหนาวหนาวมื้อนี้ฝนตกกอยช้ำๆทุกคนเลยมีลมนำ ฝนฝอยใกล้จะหมดฝนแล้วบ่จัก
จะให้ดิ
ตัวนี้เอากระเทียมเชื่อ
โอ้โห
ตำกระเทียมเชื่อหลายๆโลกกระเทียมนะมันจะหอม เฮาจะห่อแล้วเฮาสิปิดใบมะยมเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
เอา นี่กระเทียม เกลือเป็นโนเชื่อบ่ เกลือเชื่อลายได้คันบ่เชื่อลายแล้ว อืมมันสิเป็น มันสิเน่า เกลือเป็นโนบาดนี่ ขันต้องได้เอามือทุกคนเลยขออนุญาตเอามือขันเลย เข้าเนื้อเข้าหนังนะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เอามือแจ๊ะเบิ่งมันจางหรือมันเค็มครับมันพอดีแล้วก็ สิได้ห่อเลยได้ เอาตองกล้วยมาห่อ บาดเนี่ย ขันคันมันได้ละ เนื้อมันสิสมัดเฮาเดียวเลยทุกคนเลยคันมัน มีได้ละถือว่า มันสิเน่ามันมีพอเกลือบ่เลยพอแป้งโน่ อืม
มันมันเหลว
เฮาเฮ็ดแตะป่าบ่เคืองมีพ่อทุกคนเลย ใบตองห่อกะโอ้ยเอาใบตองอัน ใบหูกวางนะห่อกะมันกะ บางเทื่อกะแมงวันมาเฮาเฮาเฮ็ดอยู่แตะป่านะมันก็ถือว่ามีคักไปเลย มาเฮ็ดอยู่แตะบ้านเนี่ยโอ้ย คักเลย
ถึงสีมือคนละจ้า
ชิมมึงด้วย ชิมด้วยแจ๊ดูพอดีเปล่า
จางเกิน
อืมเกลือเฉย แจ๊พอดีแล้วก็เอาข้าวมาเชิญทุกคนเลยข้าวชุกอันนี้นะ ถือว่าเอาข้าวชุกเชื่อมันเป็นไหวบ่
อืมสมัด
อืมเจ้าเอานะ โอ้ได้หลายเติบหลายห่อเติบได้นี่ได้ ฮอดสิบผู้จักกันห่อน้อยเถอะกันห่อใหญ่เถอะโย สมหมูป่านานๆได้กินเทื่อนึงทุกคนเลย บ่ต้องก็ต้องจี้เอาบาดนี้ อันละคืบคือความยาวมันคืบหนึ่ง
ไอ้ห่อเยอะเธอบอก
นะห่อธรรมดาแหละ
อืม
มาเฮ็ดห่อมันทุกคนในบัดนี้
อืมอืม
อืม ห่อแล้วก็ต้องยายายาย พูดเบอร์มะยมเชื่อ เสื้ออันละสามสี่ใบก็พอแล้วเบอร์มะยม
เป๊ะเชื่อบอกเป๊ะเชื่อเธอนี้บอก
อืม อืมเชื่อนั่นละห่อบาดนี้
อืมเวลาค่ะ
เฮ็ดให้มันห่อใหญ่บ่
มันเป็น
เห็นทอเฮาซื้อส้มอยู่แถว แถวตลาดเด้อทุกคนเลยซื้อแล้วก็ป๊อใบตองนะก็ ห่อละการมีจัก ห่อส้มนะ
โอ้โตะก็ยืนลืม
เดี๋ยวต่อเยอะ
สีน้อย
อ้าว
อืม
แล้วจะห่อไปก่อน
เอาเอาไปไปไป ไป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 
โอ้ฝนก็ตกแห้งนะทุกคนเลยมื้อนี้นะ อืม มาพี่ใบมะยมนะ ใบมะยมมาเจ้า อืม ใบมะยมอยู่หลายเลย แล้วก็ขาวดอนๆนะ
โอ้ย
โอ้คักเลย เกาะยาวใหญ่โพด
ง่ายง่ายก็อืม
มาตรฐานงานบ่
ยกมันแน่ มันมา
โอ้ชื่ออยู่เลย อันนี้ ห่อแล้วก็ห้อยไว้ทุกคนเลย ห้อยแล้วก็แขวนไว้ให้น้ำมันหยาด โอ้ฝนถือว่าตกแห้งเลย ใหญ่เลย คือห่อส้มนี่
เห็นว่าก็คำหอส่ง แปดห้อง
ได้แปดห่อ
อืม
ได้เจ้าห่อ
ได้แปดห้อง
ห่อที่เก้าเด้
จ้าห้องที่เก้าพิเศษ
อ่า
กินแรก
ปิ้งปิ้งซิมไว้ทุกคนเลย ปิ้งซิมมันนี่นะ มันสิ
อืม
จางหรือเค็มนะ ห่อแล้วแล้วก็ขันปิ้งนั้นเป็นจะกินอยู่ เฮาสิได้ปิ้งกินแรงเลยตอนนี้เขาก็ทันชุกนะ เขาชุกเขายังปิ้งแล้วก็กินข้าวแรงเลย คนก็เอาตกแห้งขนาดเลยพุ่นนะ เออตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเลย เขาก็สุกเลยทุกคนเลย บ่าวบุญชูมาแวะมื้อนี้
สบายดีสบายดี
มาแต่เมืองบ่
เออได้ยินข่าวว่าเจ้าได้หมูป่านำมากินโดมือนี่
โอ้โห โอ้ได้กินข้าวเนาะ
<laughs> โย่
โอ้อีตาดอนใด เออจะได้โทษถาม
ตาลายมือเลย
โทษถามอมหัวหมูเราม้างแล้วบ่
โง่
เออโทษถามมึงด้วย
โอ้จะได้ไปกินไปกิน
เออกันแล้วท่านม้างเข้าไปม้างเออไว้นะ
<laughs> แม่นเลยแม่นเลยเอาไปมาตัวแรงนี้
เออ เออ นี่ข้าวเขามื้อนี้เฮ็ดส้มหมูหักกันแล้วพอดีปิ้งบะชูมากี่ข้าวแรงน้ำเลย เห็นนอนอยู่พี่ฝนตกทุกคนเลยเมื่อกาทางกันยะ มื้อเช้าจังเมื่อแล้วเอา
เวลาแป้
เรียบร้อยจะได้ปิ้ง ส้มหมูทุกคนเลย ปิ้งส้มหมูสู้บ้าบุญสู้เป็นกินมื้อนี้ ปิ้งสีหมูป่าเลยทุกคนเลย ปิ้งส้มหมูป่ามีมันซีนมันส้มมันเฮ้อไพ่กระดับมาดิแน่มาแล้ว
แล้วมันตื่นเลยในตื่นที่รับนี่นะ
บ่ดอก
จะดับบอกฮะดับไปแล้วมาดิ อ่ะมาอีกแล้ว โอ้ยไฟกันได้เลยดิ
เฮาก็พูดมั่งอีก
เอาจะโดยชุบทุกคนเลย
ดอกมันนี้
ตำแก้วนี่เด้อ
มันหาย
นี่ ตัวนี้ปิ้งส้มหมูทุกคนเลย ปลาตัวเบิ่งมันฟดนะ ตำแล้วเลยแจวกันดิ ตักไป ตักจะโทยไว้ อืมปีชมหมูเขาก็คือละชุกเลยทุกคนเลย สองห่อมานี่ แต่กาว่ากินก็เม ห่อหนึ่งว่ะบาบุชูเพิ่นมานอน มานอนเฮิน เพิ่นมาแตะเมืองพู้นแหละเพิ่นกะฝนตกว่าผู้สาวจังมือ ยานทางเนี้ยมันขำแหละ เพิ่นก็เลยได้แวะมานอน กับปิ้งซีนหมูป่าปิ้งส้มหมูป่าสู่เพิ่นกิน
บ่เขา
<laughs> ลงเว้าซีนมาเลยเลยทุกคนเลย กะซีนมันคือเดียวและเฮาเฮ็ดส้มตัวนี้นะ อืม ขวาเสโทย
อืมผู้หอมล่ะ
ซิมซิมมึงด้วย จางหรือเค็มปลาสมัดคักเลยนะทุกคน เบิ่งซิมมาก่อน
กินโลด
อืม ซิมมาก่อนนะจางหรือเค็ม อืม บอสสุดยอดเลย
แซ่บบ่สุดยอดนี่เข้ม
สุดยอดแซ่บอย่าเค็มแน่หน่อยนึง ห่อส้มเฮาก็สุก มากินข้าวแรงทุกคนเลย อ่ะบาบุชูกินข้าว
โอ้กินอะไร
นี่ส้มหมู
เยอะกินหมูป่าอยู่
ส้มหมูป่าอย่างดี
อ๋อห่อใหญ่เลยเนาะ
อืมเออ <laughs> ห่อพิเศษได้นะนะ
กึ่งเดิมอยู่ ห่อมาตะป้าบ่
เออบ่ห่อนี่เฮ็ดหนักแล้ว
เออ
แล้วแล้วพอดีเจ้ามา
อย่าบอกห่อมาตะป้านะ
อันนี้พอสิปิ้งกินกับเมย์สองคนเจ้ามาแล้วปิ้งเติมอีกห่อหนึ่ง
เออ ฮักเฮ็ดแล้วนะบ่เนี่ยนะ
เออ
โอ้ เฮ็ดแล้วเราก็ปีกิโล
เออเดี๋ยวซิมเบิ่ง คักอยู่ได้
รุ่นรุ่นนี้ได้สบาย
อ่า มามาทุกคนกินข้าวแรงเดียวมื้อนี้ บ่าวชูเพิ่นมากินข้าวแรงนำเพิ่นมาแต่เมืองฝนตกเมื่อพี่ได้
อ้าว ปิ้งปลาคอใหญ่พร้อม
แซ่บแซ่บค้างอยู่เพียแล้วมันนี่
เออ
มืดบ่ได้ยังมือ
มามามากินข้าวแรงเดียว
ใครมาคิดค่า
ส้มหมูป่าโอ้
มื้อคืนได้ปลาเนี่ย
อืม มาปลาถือ
อืม
กับจะเพชรนอนหน้าทุกคนเลย ฝนตกก็นอนเผาโต้ง อันนี้ก็คือจงใจปลาที่โต้งเลยนะ มาปิ้งนำ
จับเสาโตหน่อย จับเสา
ห้าเซาะโต้งชั้นพดปีหน้ายังเอาจะเกาเซาะ
อืม
มันจะขึ้นปลานะ น้ำคอยมันขึ้นตัวห้าวตำดัง โต้งก็คาดมือแล้ว กินไหม
ไปเลยเนี่ย
นี่ก็พูด
พวกที่มือพวกรู้ว่าเลย
อืม
เบ็ดนี้
เลยถึงเป็นนี้
แล้วชุดน้ำ
เข้มบ่
ดูเข้มเลยเนาะ
กินนะ
สม
จัก
พอดีเค็มเลยนะ เอาให้เป็นป่ามันจะเน่า ได้บุป่ามันจะหายบาบุญชูอยู่มาน้ำเด้ว่ะ
โอ้เจ้าเห็นได้หมูป่าจะไปเนาะ
ไอ้ชนไปไปได้จะไปไกลหอยอีก นะเพื่อนทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วมื้อนี้ถือว่าลงมาตะป่าแล้วก็บ่ได้ไปหน้านะมื้อนี้นะอยู่เฮือนเพราะว่าฝนตกแด่เราก็ได้พักผ่อนในมาตะบาก็โอ้เมื่อยเลยนะ <laughs> ปั๊มรถปั๊มล่างมาทางเมื่อวานนี่ก็ฝนตกห่ำแน่
เมื่อ เมื่อยหาหมูเนาะ
มาเออมามื้อนี้ก็ได้ อยู่เฮือนแล้วก็ได้เฮ็ดส้มหมูไว้ อืม ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม